สวัสดีครับ นี่มาแบบมืดๆ หน่อย เพิ่งมาถึง เป็นเหรียญเมตตาของหลวงปู่เฮงนะครับ วันนี้ได้หลวงเนื้อทองแดงมาให้ชม กับเสมาปี 59 เหมือนกัน ส่วนมากผมจะเน้นเช่าปี 59 นะครับ ที่พอรู้ราคาและพอซื้อได้ ก็คือส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่ว่ารุ่นอื่นไม่ดีนะครับ แต่ว่ารู้ที่พอซื้อได้ก็คือรุ่นนี้ รุ่นเดียวที่ผมซื้อเป็น แล้วก็ขายพอได้หน่อยก็ อันนี้คือเป็นเหรียญเมตตา จะสร้างเมื่อตอนปี 59 มีมาหลายเหรียญนะครับ เกือบ 10 เหรียญอะ มีช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับ ช่วงโควิด ราคาพระไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเราซื้อได้เราก็ซื้อมาไว้ ตลาดพระจะเปิดเมื่อไหร่ก็พอได้ไปวางนั่งเล่นกับพี่ๆ เขา พอได้ถูๆ ไถๆ ราคาไม่แพงนะครับ เนี่ย เสมาเนี่ยเคยแรงไปถึงองค์ละ 1,000 กว่าเนี่ย เป็นเสมารุ่นเฮง เฮง เฮง เงินมาไม่ขาดสาย เป็นเนื้อนวะ ลงยาแดง สวยครับ เหรียญจริงก็ไม่ได้ใหญ่มากมาย แต่อวบๆ หน่อย เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เฮง อันนี้หลวงปู่รวยร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก เมื่อตอนปี 59 ได้มานิดหน่อยก็มาลงชมนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาลงให้ชมพี่ๆ ได้ชมเลยครับ ทำงานด้วยโควิดด้วย โอ้ ไม่มีพระ บางทีมีพระก็ไม่ได้มีเวลามาให้พี่ๆ ได้ชมกัน ก็ฝากติดตามครับทางเฟซหมีรังสรรค์ หลวงปู่เจียม ตะกรุดหลวงปู่เจียมก็พอมีแบ่งนะครับ ถ้าพี่ๆ ท่านไหนสนใจ ทักไปทางเฟซหมีรังสรรค์ เพจมันตอบยากหน่อยครับ แต่ก็ตอบได้ แต่ก็คือถ้าอยากได้ให้ที่ผมตอบไวๆ เลยก็คือเฟซ ตอบไว บางวันผมก็ออนอยู่ทั้งวันครับ ทำงานก็คุยได้นะครับ ติดต่อสอบถามวัตถุมงคลหลวงปู่ หลวงปู่เฮง หลวงปู่เจียม หลวงพ่อพวน ทุกคณาจารย์ละครับ ถ้ามีผมก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆ หลวงปู่หงส์เงี้ย ได้ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ก็จะพยายามทำคลิปที่ให้เข้าใจกว่าเดิมนะครับ โทรศัพท์ไม่แพงเท่าไหร่ ภาพก็เลยไม่ค่อยชัด โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ